ครับผมสวัสดีครับผมครับมาบูธ SOUND TECH อีกแล้วครับผมครับตอนนี้มีราคามาแล้วนะครับผมครับก็ถือว่าเป็นลำโพงหนึ่งแบรนด์ครับที่ยกระดับงานของเสียงอีกระดับหนึ่งครับผมครับป่ะมาชมกันครับลำโพงก็ถือว่าหลายรุ่นมากครับผมครับมารุ่นแรกก่อนนี่เขาเรียกว่าลำโพง5นิ้วครับ5นิ้วเนี่ยเขาไปทำอะไรครับเห็นไหมครับคลิปที่มี cross นะครับนี่แหละตัวนี้แหละเป็นตัว mid เสียง mid เล็กครับพวกความถี่เล็กเอฟเฟกต์หวานๆเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากครับผม 1,050 บาทต่อดอกก็ต้องเข้าใจเรื่องของเสียงกับเสียงเขาเนี่ยอย่างนี้เลยสำหรับตัวนี้ครับ 1,050 บาทเท่านั้นทีนี้จาก 5 นิ้วเป็น 8 นิ้วเห็นไหมครับ5 8 10 เห็นไหมครับแต่ละตัวเนี่ยทำงานไม่เหมือนกันนะครับต้องเข้าใจจุดของลำโพงตรงนี้ด้วยครับผมครับ5 นิ้วครับจะใช้งานกันอยู่ประมาณ500ครับถึง 1K ประมาณนี้ครับอันเนี้ยก็จะตัดต่ำได้อีกประมาณนี้10 นิ้วก็จะตัดต่ำได้อีกประมาณนี้ครับผมครับแล้วมันแตกต่างกันยังไงครับผมครับ ดูทรงครับดูทรงลำโพงก็รู้แล้วครับผมครับอันนี้เด่น mid high 100% จะเอาของมาเด่น mid low เหมือนพวกนี้ก็ไม่ได้อีกครับผมครับ8 นิ้วก็ดีขึ้นมาอีกใหญ่ขึ้นมาอีกแต่จะให้เขาเด่น mid high เอฟเฟกต์กันหวานเหมือนตัวนี้ก็ไม่ได้อีกครับไหมครับลำโพงมันมีหลายราคาหลายรุ่นมากอย่างตัวนี้8 นิ้วเนี่ยราคา 1,100 บาทห่างกว่านี้แค่50 บาทเองครับก็ได้ตัว8 นิ้วขึ้นมาครับผมครับราคาสูงขึ้นครับเสียงก็ดีขึ้นแล้วก็ขึ้นมาอีกครับ ตัวนี้เป็นตัว10 นิ้ว 10 นิ้วเนี่ยทำเสียงกลางบอกเลยว่าดีมากครับผมเสียงกลางครับใครที่เน้นหวานๆเน้นชัดๆเนี่ย ผมแนะนำ3รุ่นนี้คือเอาง่ายเน้นหวานๆนะครับไม่ต้องเน้นแรงครับต้องแยกออกจากกันให้ได้ครับผมครับความแรงกับความหวานเนี่ยกับความธรรมชาติของเสียงเนี่ยมันแตกต่างกันใครได้แบบเสียงที่สมจริงเสียงธรรมชาติเนี่ยแนะนำ3รุ่นเลยครับทำเสียงกลางถือว่าตอบโจทย์มากตัวนี้ราคาแค่ 1,950 บาทเท่านั้นถือว่าราคาย่อมเยามากสำหรับ10 นิ้ว SOUND TECH ครับผมครับจะพาชม12 นิ้ว SOUND TECH ครับตัวนี้ก็ 2,490 บาทครับผมครับคือต้องเข้าใจว่าราคาเขาดีครับแล้วก็ ทางด้านเสียงครับก็ถือว่ายอมรับมาก SOUND TECH ครับผมครับลำโพงดีไม่ดีต่างกันรู้ได้ยังไงครับที่ผมลองกัน คือถ้าลำโพงดีครับเวลาเร่งขึ้นเนี่ยครับพวกเสียงเนี่ยมันจะขึ้นพร้อมกันทุกเสียงนะครับเนี่ยขึ้นพร้อมกันทุกเสียงเลยถ้าลำโพงคุณภาพไม่ดีครับผมครับเวลาเร่งขึ้นเนี่ยอาจจะมีความถี่ตรงนี้แทงขึ้นมาอย่างเดียวเนี่ยประมาณนี้ครับที่เราลองลำโพงกันครับผมครับเราลองกันอย่างนี้เวลาเร่งขึ้นเนี่ยคุณต้องขึ้นพร้อมกันทุกความถี่เสียงจะได้ดีได้มีมาตรฐานมากครับผมครับทีนี้ความพิสดารของลำโพงระดับนี้คืออะไรครับผมครับโอห์มลำโพงครับผมครับอันนี้8โอห์มครับ8โอห์มเนี่ยถ้าทำตู้เดียวเนี่ยถือว่าโอเคครับผมครับแต่ถ้าตู้แฝดหรือตู้2ดอก มันใช้2ดอกไม่ได้เพราะว่าเวลาต่อขนานกันมันก็แค่4โอห์ม4โอห์มปุ๊บเราไม่สามารถต่อ2ตู้ได้คือ power เราตัด SOUND TECH ก็ยังมี16โอห์มครับ16โอห์มเนี่ยจะอยู่ในตู้แฝดซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าเขาไว้2ฝั่งต่อขนานกันก็เป็น8โอห์มนะครับ8โอห์มปุ๊บแล้วก็ขนานกับตู้อื่นได้นั่นเองเห็นไหมครับเนี่ยความแตกต่างโอห์มอยู่อย่างนี้ครับผมครับทีนี้12นิ้วมา15นิ้วก็ถือว่ามีหลายรุ่นมากครับ15นิ้วพวกนี้ก็เหมาะสำหรับการทำ mid low หรือเสียงกลางลูกใหญ่ครับสมัยแต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีเสียงกลาง15นิ้วเยอะส่วนใหญ่ไหมครับตัว Hall load ที่ผมจะไปก็คู่เนี่ยก็เป็น hall load 15 นิ้ว คือแต่ก่อนเนี่ยคนฟังไม่ละเอียดเท่ายุคนี้นะครับผมยุคนี้โอ้โหบอกเลยครับเบสลึกหรือเปล่า แข็งหรือเปล่า mid low มีหรือเปล่า mid มีหรือเปล่าแหลมชัดหรือเปล่ายุคนี้ถือว่าฟังโหดมาก แต่ก่อนก็เบสกลางแหลมแค่นั้นครับแต่ยุคนี้ถือว่าฟังโหดมาก 15 นิ้วตัวนี้ครับ 2,250 บาท คือเอาง่ายๆมันเป็นดอกเสียงกลางครับเราจะใส่เป็นในตู้เบสก็ได้ก็ได้ติดเบสหนึบนิดหน่อย หรือใส่ในตู้กลางที่เราใช้แบบต้องการความดังแรงต้องการเสียง mid low ติดเนี่ยผมก็แนะนำตัวนี้ครับ 2,250 บาทเท่านั้นครับผมครับ การซื้อลำโพงนะครับผมครับพยายามดูกราฟเป็นหลักอย่างนี้เห็นไหมครับลงลึกกว่าครับลงลึกกว่าดอกนั้นนะครับเห็นไหมครับลงได้เกือบ 20 เฮิร์ตซ์อันนี้ลงได้ประมาณ 40 เฮิร์ตซ์ประมาณนี้ครับผมเห็นไหมครับความแตกต่างของแต่ละตัวก็เหมือนกันถึงแม้จะเป็น 15 นิ้วเหมือนกันครับแต่มันก็ทำงานคนละแบบนั่นเองครับผมครับจาก 15 นิ้วไปแล้วขยับมาฝั่งนี้ครับมาแอบอย่างนี้แล้วสำหรับลำโพง BC อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวขายดีของบริษัทเราเลยครับตัว EV ตัวนี้ครับผมครับถือว่าเป็นดอกลำโพงที่ผมเลือกใช้รถแห่หรืองานเพที่ลูกค้าซื้อไปแบบออกงานจริงๆเนี่ยผมมาใช้รุ่นพวกนี้ทั้งหมด ตัวนี้ราคา 2,200 บาทสำหรับ EV ตัวนี้นะครับผมครับมั่นใจได้แล้วครับว่าตัวนี้ก็สุดยอดแล้ว BNC ตัวนี้ก็อยู่ในรถแห่ พวกกลาง 5 ทาง 6 ทางครับผมครับดูกระดาษของเขาครับดูครับนี่ครับเป็นใยก็ถือว่าดีมากรุ่นนี้ครับผมใช้มาน่าจะ 6-7 ปีแล้วลำโพง SOUND TECH ที่ผมใช้มาขายอย่างนี้ครับผมเพราะว่าการันตีเรื่องความทนแล้วก็เรื่องวอยถือว่าได้ดีมาก แล้วก็เสียงที่ออกมาน่ะ พอใจมากแล้วก็ลูกค้าก็พึงพอใจมากพอสมควรสำหรับดอก BC เนี่ยราคา 2,500 บาทครับผมครับทีนี้มาอยู่ 18 นิ้วครับผมครับหลายคนจะตกใจว่า SOUND TECH 18 นิ้วทำไมแพงจังครับผมครับมันก็มีหลายปัจจัยครับเช่น อุปกรณ์กระดาษวอยเนี่ยเป็นตัวหลายปัจจัยมาก แล้วก็ค่าแม่เหล็กตรงนี้ครับ คือแม่เหล็กตรงนี้มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อแม่เหล็กตรงนี้ถึงแม้แม่เหล็กเหมือนกันครับแต่ใช้คนละบริษัทเนี่ยความดังก็ดังคนละแบบเหมือนกันครับวอยเดียวกันกระดาษเหมือนกันบทเปลี่ยนแค่แม่เหล็กความดังเพิ่มขึ้นนั่นเองครับเหมือนกันครับอันนี้ก็เหมือนกันสำหรับวอยนี่ก็เหมือนกันครับอย่างตัวเนี้ย3,900ครับราคาก็ถือว่าโดดพอสมควรแต่เสียงที่ออกมาเนี่ยใครชอบแนวผู้ดีนุ่มลึกฟังสบายก็แนะนำตัวนี้ครับ3,900 บาท แต่ผมแนะนำเหมาะสำหรับตู้หน้าเปิดครับใครที่ชอบเพลงลึกเนี่ยโนเบสนุ่มลึกเนี่ยแนะนำเลยตัวเนี้ยผมกำลังทำตู้หน้าเปิดสไตล์แบบนุ่มลึกฟังสบายๆครับกำลังออกมาแล้วครับรอติดตามชมกับดอก SOUND TECH ครับผมครับทีนี้ขยับอีกหนึ่งรุ่นครับตัวนี้ก็ราคา 4,100 บาทครับผมถือว่างานเห็นไหมครับ พวกตู้ลำโพงที่ปูนนิ่มๆเนี่ยเขาจะมีน้ำยาอาบข้างหน้าเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาไปใช้ในตู้หน้าเปิดครับผมครับลำโพงพวกเนี้ยมันจะอ่อนจากบริษัทเขามาเลยครับไม่เหมือนลำโพงประกอบนะครับลำโพงประกอบเนี่ยจะแข็งมาก่อนค่อยนวดทีหลังค่อยเข้าที่แต่ลำโพงบริษัทอย่างเงี้ย เขาจะนิ่มมาก่อนเพื่อได้เสียงที่ดีครับเป็นนุ่มลึกสไตล์ฟังกันหวานเนี่ยก็แนะนำเลยครับ 4,100 บาทครับผมครับ Network นี่ Network ครับใครได้ Network ตัวนี้ก็ราคาแค่ 990 บาทนะครับผมตัวนี้ครับ Network ตัวนี้ใส่ได้หลายแบบใครมีตู้มอนิเตอร์หรือมีตู้กลางเก่าๆเนี่ยที่ไม่มี cross เนี่ยผมก็แนะนำเอา Network ตัวนี้ไปใส่เลยครับถือว่าได้มากแค่ 990 บาท งานเขาก็ถือว่ามาตรฐานเลยเป๊ะมากครับผมครับเห็นไหมครับ SOUND TECH เนี่ยก็มีทุกอย่างสำหรับบูธนี้ใครที่อยากยกระดับเครื่องเสียงตัวเองขึ้นมาก็สามารถมาเรียกชมดอกลำโพงในบูธนี้ได้ครับผมครับเปลี่ยนดอกไปผมบอกเลยว่าเสียงดีขึ้น 100% แน่นอนครับแล้วก็ลำโพงเนี้ยนำเข้าจากมาเลเซียนะครับผมถือว่ามาไกลมากแต่คุณภาพงานเนี่ยที่เรียกมาใช้บนรถแห่เอกซาวหรือใช้งาน PA หลายตัวที่เอกซาวใช้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์หลายอย่างมากเลยครับผมโอเคครับอยู่กับบูธ SOUND TECH ครับผมคุณครับผม